ฝนจะตกเร็วๆ คุณ พากันไปธุระมา เพิ่งมาถึงป่าค่ะ
Se kun tulee päälle, niin siinä ei pysty kävelemään.
ไปไปไปฝนตกฝนตก เข้าไปรถ ก่อน
No niin, nyt se saattaa hyvin.
แล้วก็ลมพายุมาพี่น้อง เดี๋ยวให้ฟ้าสางก่อนแล้วค่อยเข้ามาใหม่ คุณตาบอกว่านี่แหละอันตรายในป่าพวกเรากลัวต้นไม้มันจะล้มทับพี่น้อง ฝนน่ะไม่กลัวดอกกลัวต้นไม้ แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้า ผลไม้มันเปียกก็ ขายไม่ได้ค่ะ วิ่งหนีฝนไปก่อนค่ะ ป๊าป๊า แต่เนี่ยไป
Ukkonen.
Ukkonen <laughs> เสียงฟ้าร้องแกบอก ukkonen ฟ้าร้อง แต่คุณตาแก่ๆเขาก็เรียก ukko คือเหมือนกัน แต่ถ้าฟ้าร้องเขาจะเรียก ukkonen อันนี้ไม่ได้พูดหยาบนะคะอันนี้เปรียบเทียบให้ฟังคุณตาแกพูดติดตลกเมื่อกี้ ถ้าบ้านเราก็เรียกตาแก่อย่างเงี้ยอีตาแก่อะไรอย่างนี้เขาก็เรียก ukko อันนั้นฟ้าร้อง ukkonen เปรียบเทียบให้ฟังค่ะ ดูแกตากแดดหลายพี่น้อง แกอยากดำ อันนี้ต้นน้อย เบี้ยเมียไปน้อยต่ำๆดอกแต่ ลูกใหญ่ใหญ่ เขาอิ่มฝนพี่น้องเอ้ย ตกคัก สุกดีอีกต่างหากพี่น้อง ไม่ต้องย้อนเลยโอ้โหย งั้นยายต้องเดินขึ้นไปฝั่งต้อง มันยังบ่สุก ย้ายที่ก่อนพี่น้อง มันดกยังไงอุบาทอุบาทเสียงคนมา เดินป่าดังคว่ำคว่ำอยู่ทางนู้น เป็นสุคนหรือเสียงสัตว์พี่น้อง อุ้ยดอนนนพี่น้อง เดี๋ยวหันกล้องไปทางนนเนาะอย่างดก หันซ้ายหันขวาจะไปทางไหนดีซ้ายก็มีขวาก็มี งั้นก็เดินหน้าเนาะพี่น้องเนาะ เดินหน้าไปเรื่อยๆ ถ้าไม่ระวังก็แตก หลบกระยุงกัน ตัดยากมาก งูตอดตูดเอาซะเด้อพี่น้องเอ้ย นั่งกระตอดไปกระตอดมาหาว่าดีแน่ๆมีงูอยู่เด้ Kyykenee sitten kyykärmä pistä peppu. แต่งูที่ตอดตูดเอางูมีพิษได้กือกระแม พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆเด้อ ไปร้านขายยาเด้อกือปักเก่าให้เฒ่าแก่เขียนให้ซื้อไปนำเด้อยากันงูกัดกันผึ่งตอดหมู่นั่น เกิดไปเจอรังผึ่งโพง เกิดไปเจอรังผึ่งโพงแล้วที่นี่มันตอดหลายๆแม่น่ะก็กินยาไปเลย มันมีอยู่ชื่อยาเขาเรียกกือปักเก่า พี่ๆน้องๆลูกๆและหลานที่ว่ามา ยายนั่งเก็บเมื่อกี้ยายหิวออกจากป่าไม่ได้เพราะว่า ยายปวดแขนให้คุณตาไปหิวให้คุณตาเปียกมาหมดเลย Minkälainen marja เห็นไหมคะ เราเก็บไปขายให้ โดยตรงเลยเราจะเก็บแบบไม่แตกเลยค่ะ อันนี้ยายเก็บไม่มีแตกเลยค่ะ คุณตาก็ตีหอบเลย เดี๋ยวเราก็ไปเลือกอีกทีนึงนะค่ะ อันไหนลูกที่ว่ามันดิบก็เอาออก คุณตาก็กินไปด้วยหิ้วไปด้วย ปากดำปีมันเด็กเลยพี่น้อง
Nyt on 3 laatikkoa.
ไปธุระมาพี่น้องก็ได้อยู่ แกบอกว่าได้ประมาณ3 ลังก็โอเคอยู่ ลังละ55ก็เป็นเงินเป็นทองค่ะประวะมา ชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ได้แล้วค่ะ